ก็เยอะอยู่ประมาณท่าก็จำได้แล้วครับแต่ว่ามันก็จะมีบางท่าที่เราแบบ เป็น feel อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าทุกคนรู้จักหมดทุกเพลงแน่นอนครับ
ไม่เต้น
แล้วก็มีร้องอีกหลายเพลงครับ
ไม่ยอม
ถ้าผมร้องไม่ไหวนี่สัญญาช่วยกันร้องได้ไหมครับ
ยื่นไมค์มายื่นไมค์มา
ยื่นไมค์มานะ ต้องร้องเสียงดังๆนะ
ถ้ารู้จักจะช่วยร้อง
รู้จักทุกเพลงแน่นอนนะผมรู้จักทุกเพลงแน่นอน ทันทุกเพลงแน่นอนครับนี่
คือจะบอกว่าแก่แล้วนะต้อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ครับมีทั้งเพลงแบบ สมัยใหม่แล้วก็ ทั้งเพลงเก่าก็มีครับ นะครับทุกคนเตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่เลยนะครับผม ต้องขอพลัง <laughs> วันนี้ผม low energy มาก
ต้องยังไงต้องบูทด้วยอะไร
ครับขอพลังจากทุกคนเลยนะครับ